เอาน้องไนซ์ส่อแววสิบ่จบพี่น้อง เหมือนสิบ่จบอีหลี บ่จบไม่ใช่ว่าไม่จบ เพราะผู้ใหญ่ไม่จบ บ่จบนี่หมายความว่าเด็กนี่ก็กัดบ่ปล่อย พ่อแม่ก็ให้ท้ายออกมาไลฟ์ออกมาว่า คุณบอกว่าคุณบ่ได้ใช้คำหยาบ มันบ่ได้ใช้คำหยาบอยู่ก็จริง แต่มันก็เป็นการเว้าดูถูกดูแคลนเพศสภาพ ใช่ แพรรี่เขาเคยบวช และเขาก็สึกแล้ว คนเฮาอะ ลางคนกว่าสิค้นพ้อเจ้าของ ก็ใช้เวลานาน บางคนอย่าไปอิงที่เพศสภาพเขาเลย บางทีเพศสภาพเขาเป็นแบบนั้น ก็บ่แม่นว่าเขาบ่แม่นคนดี ลางเทื่อเขาบ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใดเลย บ่สมควรสิเอาเพศสภาพของเขามาถือเป็นปมด้อยในการเว้าจาให้เจ้าของดูดี เฮาจั่งใดก็ยืนยันคำเก่าว่าพ่อแม่รังแกฉัน ถ้าสอนลูกแบบนี้ ลูกคุณก็ต้องบ่ฮู้ผิดฮู้ถูก สักวันหนึ่ง สักมื้อหนึ่ง กรรมเวรนี่สิย้อนฮอยมาหาเจ้าของ ถ้ามื้อหนึ่งลูกบ่เคารพเจ้าของ เว้าบ่เชื่อฟัง มีพฤติกรรมก้าวร้าว ก็ให้พึงสังวรไว้ในใจว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนสั่งสอนลูกให้เป็นแบบนี้ ถามผู้ใดเขาก็มีลูกที่เว้าเก่ง ที่เว้าชัดคือกัน อย่างเด็กน้อยที่ออกมาเว้าถึง ก็เหมือนกัน เขาก็พูดดี เขาก็บอกให้ไปเรียน ใช่ เด็กน้อยในวัยนี้ต้องไปเรียน ไปโรงเรียน สิมาตั้งโตตั้งตนเป็นผู้รู้ก่อนการ มันใช่เหรอ หลายคนกะแซะกะแซง บอกว่าทำไมบ่เชื่อมจิตมาเว้ากันล่ะ ทำไมถึงต้องไลฟ์วิดีโอมาเว้ากัน เหมือนสำหรับข้อยนะ อาจสิเป็นเพราะว่ากระแสดับ ก็เลยได้ออกมาไลฟ์ออกมาพูด แล้วสำหรับว่าผู้ใดที่มีกระแส ก็จะไปเกาะไปต่อว่าเขา ข้อยอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าด่า เพราะว่าบ้านเฮาอะ การพูดไม่ดีก็คือการด่า แต่การด่าของเด็กน้อยผู้นี้เขาอาจจะว่าคำหยาบ เขาไม่ได้ใช้คำหยาบ แต่อย่าลืมว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งที่คุณเว้าถึงคุณหนุ่มกรรชัย บอกว่ากระจอก ไม่แน่จริงนี่หว่า อันนู้นอันนี้เนี่ย เรารู้สึกไม่ปลื้มเลย บ่ปลื้ม บ่แม่นว่าในฐานะอาจารย์ ในฐานะลูกศิษย์ ในฐานะอิหยังทั้งนั้น ในฐานะเด็กน้อยคนหนึ่งเลยแหละ เฮาบ่มัก หั้นเป็นลูกเฮาเว้า เฮาก็คงจะปราม เฮาก็คงจะดุ จะด่า จะต่อว่าเขา ถ้าสักวันหนึ่งมีคนเว้าคุณแบบนั้น คุณสิชอบใจไหม นั่นแหละ บ่แม่นให้ตั้งโตอยู่สูงอยู่เทิงพาน แล้วบ่สามารถเข้าใจความเป็นไปเป็นมาของมนุษย์โลก คุณตั้งตัวว่าคุณเป็นผู้วิเศษ แต่การเข้าใจโลก เข้าใจหยังของคุณ มันน้อยแฮง มันเฮ็ดให้ฮู้ว่า คุณกำลังบิดเบือนคำสอนของศาสนาหรือเปล่า คุณกำลังเป็นตัวเฮ็ดให้ศาสนาเสื่อมหรือเปล่า หรือคุณกำลังหลงในคำเยินยอของลูกศิษย์ของคุณหรือเปล่า อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่า เอาความมั่นจอกมั่นใจมาแต่ไส เอาความซี้ผิดซี้ถูกมาจากไหน ถ้าสมมุติคิดว่ารายการของเขามีการพาดพิง มีการพูดแล้วทำให้เสื่อมเสีย ก็ไปฟ้องศาลเอาสิคะ บ่สมควรที่จะมาด่าเขาแบบนั้น วิดีโอทุกวิดีโอถูกอัดถูกแพร่ออกมา บ่มีไผเขาชื่นชมยินดีนำ ต้องกลับ พ่อแม่นั่นแหละ ต้องกลับไปพิจารณาเบิ่ง ว่าสิปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ สิให้ท้ายลูกเว้าแบบนี้ หรือสิปรามลูกตั้งแต่ในวัยเด็ก ก็ต้องแล้วแต่พ่อแต่แม่เพิ่นแหละเนาะ เพราะว่าเฮามันก็คือคนนอก บ่สามารถไปเสี้ยมไปสอนลูกของผู้อื่นเขาได้